วัสดียามเช้านะครับ กับทุกท่านที่มีความรักและสนใจในการทำเกษตรนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแกะกระสอบปุ๋ยกันนะครับผมสำหรับผมนะครับ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านที่ ทำการเกษตรแบบมือใหม่เนี่ยจะเป็นปัญหามากเลยว่ากระสอบปุ๋ยนะครับ เวลาเขาเย็บมาแบบเนี้ยเห็นไหมครับ ก็จะงงว่ามันจะแกะยังไง ก็จะใช้มีดตัดนะครับ ผมเห็นหลายส่วนเลยนะครับ วันนี้จะมีเทคนิคมาบอก ก็คือ มันจะมีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น เป็นรอยเย็บแบบนี้นะครับ ให้เราพลิกมาด้านฝั่งนี้นะครับ จะเห็นเป็นรอยเย็บคู่แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ให้เราสังเกตหัวมันนะครับ อ่า เวลาเชือกที่เขาเย็บเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยก็คือด้านหนึ่งนะครับ ผมเรียกมันว่าทางหัวเนี่ย ด้านเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านหัวเนี่ยมันจะโตแบบนี้นะครับ ตรงนี้ด้านหาง ครับ หางเนี่ย มันจะยัดเข้าไปในหัวอีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ หางมันจะยัดเข้าไปในหัวอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกมุมในการแกะเนี่ย มันก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหางนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหัว เห็นไหมครับ เราจะเลือกแกะจากทางหัว ไปก่อนนะครับ นี่ มันก็จะมี มันจะเป็นแบบนี้ นี่ ทางหัวเนี่ยมันจะมีด้ายอยู่นะครับ ที่มันห้อยออกมานะครับ นี่เราเขี่ยมันออก เขี่ยแบบนี้นะครับ หลุดออกมาเลย แล้วเราก็ดึงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราจะต้องไล่จากทางหัวเห็นไหมครับ หัวมันจะปลดมา เนี่ย เนี่ย แล้วพอเราดึงเนี่ย มันก็จะรูดแบบนี้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เป็นวิธีการแกะกระสอบโดยที่ไม่ต้องตัดเชือกให้มันลุ่มล่ามนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคในการทำสวนอื่นๆนะครับ มาทยอยลงให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในช่องสวนตะแปงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ